สวัสดีครับ ผมชื่อทองม้วนครับ ผมตอนเด็กๆนะเนี่ยครับ
เป็นมิตรกับทุกคนและเพื่อนสัตว์ เห็นหลังใครไม่ได้กระโดดขึ้นตลอด
ทองม้วน เล่นกับพี่ไมโลเหรอ โอ้เล่นกับพี่ไมโล พี่ไมโลเขาเหงาเขาไม่มีเพื่อน เออ คุณน่ะโอ้หักเขาเนาะ ทองม้วนนี่เข้ากับได้ทุกคนนะแต่พี่กุลกับกับไมโลนี่ไม่ค่อยอันนี้กันเท่าไหร่ชอบแกล้งกัน ดูกัด เนาะกัดขาเขา <laughs> งับขา งับขาทองม้วนเลย ทองม้วนโอ้เป็นมิตรกับทุกคนเลยเหรอโอ้ ดู
เธอจะทำอะไรฉันก็ทำเลยตามสบายเลย
หนูก็อย่ากัดเขาแรงดิ พี่ไมโลอย่ากัดน้องแรงดิเล่นก่อน ไม่ต้องมาเก่งหางดิกๆเลย อืม คุณน่ะกัดขาเขาเลยดู <laughs> ไอ้นั่นก็ยอมให้เขาเล่น
พอน้องพิกุลเข้ามา พี่ทองม้วนก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีครับ
เขากินของหวานจะไปนั่งอะไรกับเขา หืม
ไปยังหวัดเนี่ยหมด นี่มาจะให้กินเร็วนี่ มา พี่คุณน้อยมันลูกกูเหยียบนิ้วเลยใหญ่เลย
ฮะไปอยู่กับพ่อเหรอฮะ โอ้ขึ้นเขาเลยเหรอ ทองม้วนเป็นอะไรทำไมต้องทำตาอย่างนั้นนะ ฮะ เป็นอะไร หนูง่วงเหรอ เออดูทำท่าขี้เกียจ จะมาอะไรจะมาสีสืออะไรตรงนี้ ดู ดูเห็นหน้าเต็มตาเลย ฮะอะไรอ้อนอะไร หนูอ้อนอะไรอ้อนอะไรแม่ฮะ เพราะหนูทำน้องเมื่อกี้น่ะ แม่ก็เลยตีไง มาง้อเหรอ มาง้อแม่แล้วดูใกล้ๆเหมือนเสือเลยนะเนี่ย หน้าตาเหมือนเสือเลย หน้าตาเหมือนเสือเลยเว้ย หล่อแล้วเนี่ยหล่อแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาฉีไปฉืออะไรเลย โดนตีสิ ก็ทำน้องกัดน้องอ่ะกัดน้องแรงแม่ก็เลยตีเลย อยู่ที่ไหนนอนตรงไหนชอบมานอนตาม แอบมองกล้องด้วยเหรอทองม้วน
ตั้งแต่ทองม้วนมาอยู่ด้วยแม่น้อยไม่เคยเหงา เพราะทองม้วนเป็นเพื่อน ไปไหนมาไหนอยู่ตลอด ตามต้อยต้อย เพิ่มมาอีกตัวก็คือน้องพิกุล ตามต้อยต้อยเหมือนกันไม่เคยห่าง ทั้งสองตัวเลยใครว่าแม่น้อยบ้าก็คงจะจริง เพราะแม่น้อยชอบคุยกับแมว แมวหมาแม่น้อยคุยหมดแหละ
ทำอะไรกันอยู่ตรงโน้น ฮะ พี่กุลทางวัด วัด
มันยังไม่ตื่นแล้ว
วัด วัดทางวัด
หูก็ดิกอยู่นิดนึง
ไม่ยอมเลยทางวัด พี่กุลกุล พี่กุลทำอะไรอยู่กับพี่เหรอพี่แกล้งเหรอพี่จับไปสองตัวเลยเหรอ เหรอว้าน่ารักจัง
มันอยู่สามตัวพี่ทองม้วนนี่รักหมด ไม่ว่าจะเป็นพี่ไมโลน้องพิกุลนี่รักหมด หน้าตาก็จะเฉยๆ ไม่สนโลกเลยทองม้วน ดูสิหน้าตา จักอะไรเนี่ย